สวัสดีนะครับ อันนี้คือแลบปฏิบัติการการวัดคุณสมบัติของโซลาร์เซลล์นะครับ อันดับแรกนะครับ คลิปวิดีโอตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ แนะนำก่อนนะครับว่าภาพรวมนะครับ ของ ตัวแลบตัวนี้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ตัวแลบตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วย ส่วนที่ทำหน้าที่นะครับ เปิดปิดนะครับ เครื่องนะครับ โดยที่สวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ที่ ใช้เป็นลักษณะของการเปิดปิดนะครับ ตอนนี้ ตัวหมุนของมันชี้ลงนะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าเครื่องเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะปิดเนี่ยให้เราหมุน มาให้มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่มันจะเรียกว่าเป็นการปิดนะครับ ในส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิดไฟนะครับ เวลาเรากดเปิดเนี่ยให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ ไฟก็จะติด ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมอุณหภูมิครับ ก็ใช้ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในการทดลองครั้งนี้นะครับ อาจารย์ก็จะ ไม่ได้ใช้ผลกระทบของอุณหภูมิในการทดสอบของโซลาร์เซลล์อาจารย์ก็จะใช้ ในส่วนของแหล่งกำเนิดแสงเป็นหลักนะครับ ส่วนประกอบถัดมานะครับก็คือเป็นส่วนที่ใช้แสดงของ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในการทดลองนี้นะครับ เราก็จะพบว่ามันจะมีจำนวนทั้งสิ้นทั้งหมด 4 แผงใหญ่ด้วยกันนะครับ ก็คือแผงที่1นะครับ แผงที่2 แผงที่3นะครับ แล้วก็แผงที่4นะครับ ทั้ง4แผงเนี่ยนะครับ สามารถเอามาต่อแบบเดี่ยวก็ได้นะครับ แบบอนุกรมหรือแบบขนานก็ได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า เรามองดูด้านบนนะครับ เราก็จะพบแหล่งกำเนิดแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟนะครับฮาโลเจนที่ใช้ กำเนิดแสงเสมือนเหมือนเป็นดวงอาทิตย์นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราก็จะมีส่วนที่ใช้ในการ ต่อวงจรนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะของการจำลอง การต่อจริงในเชิงปฏิบัตินะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือแทนแผงที่1นะครับ อันนี้แทนแผงที่2 อันนี้แล้วก็แทนแผงที่3นะครับ แล้วก็ตัวนี้แทนแผงที่4นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับก็คือแทน อุปกรณ์ ที่เรียกว่าโวลต์มิเตอร์นะครับ เพื่อใช้ในการวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ในการแทนแอมมิเตอร์นะครับ ที่ใช้วัดค่ากระแสไฟฟ้า ส่วน 2 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแทนที่ เป็นโหลดนะครับ หรือว่า เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นตัวแทนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่อร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์จริงนะครับ ในกระบวนการวัดทั้งหมดเนี่ย เราต้องเอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อเข้ากับโหลดเหล่านี้นะครับ ตามโหมดที่เราจะ ทำการศึกษานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต่อ โวลต์มิเตอร์นะครับ มาวัดแรงดัน แล้วก็ต่อแอมมิเตอร์มาวัดกระแสนะครับนี่คือลักษณะการใช้งานคร่าวๆของมันนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันแสดงค่าเป็นกราฟนะครับ กระแสแรงดันเพื่อใช้วิเคราะห์คุณลักษณะของมันเนี่ย เราจะทำการแสดงผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับ ถ้าเราเปิดเครื่องสำเร็จนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่เป็นไอคอนสีฟ้าข้างล่างนะครับ เราจะขึ้นเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า ET 252 Measurement on Solar Cells นะครับ หน้าตาที่โผล่ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาตามหน้าจอเลยครับ ถ้าในกรณีนี้ที่มันสามารถเปิดเครื่องแล้วก็ตัวเลขวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยที่เห็น อันนี้แสดงว่ามีการเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์นะครับ ระหว่างเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ กับชุดทดลองตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เสียบสาย USB ตรงนี้นะครับไอตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ถ้าเกิดเราเปิดครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นว่า Error นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการเปิดซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ อาจารย์แนะนำว่าให้พวกเราเนี่ยเสียบ USB ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องชุดทดลองก่อนนะครับ พอทำ2ตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วค่อยมาเปิดซอฟต์แวร์ มันก็จะไม่ขึ้น Error นะครับ คราวนี้นะครับเรามาลองดูตัวซอฟต์แวร์บ้างนะครับว่ามันมีโหมดการวัดอะไรบ้างนะครับ ตัวโหมดแรกนะครับที่เครื่องนี้จะทำการวัดได้นะครับ ก็คือเป็นโหมดการวัดลักษณะแบบ manual นะครับ ก็คือหมายความว่าเหมือนเรามีโซลาร์เซลล์เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มีมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วเราก็มีตัวต้านทานอย่างเงี้ยเราก็เอาโซลาร์เซลล์ต่อกับตัวต้านทานนะครับ แล้วก็เอามัลติมิเตอร์วัดค่าแรงดันนะครับ แล้วก็ค่ากระแสไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็คือเราปรับตัวต้านทานเป็นค่าต่างๆนะครับ ตั้งแต่ค่าต่ำจนถึงค่าสูงแล้วเราก็สังเกตค่าแรงดันแล้วก็กระแสที่ได้นะครับ ค่าแรงดันและกระแสที่ได้อันนี้ในแต่ละจุดความต้านทานเนี่ยเราก็จะพลอตเป็นกราฟคุณลักษณะกระแสแรงดันของกระแสก็คือหรือกราฟ IV curve นั่นเองนะครับ เราก็จะได้กราฟ IV curve แบบที่เราวาดด้วยมือออกมานะครับ อันนี้ก็คือโหมดการทำงานโหมดแรกนะครับ ในส่วนโหมดการทำงานส่วนที่2เนี่ยจะเป็นการจำลองในเชิงทฤษฎีครับ อันเนี้ยจะไม่เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ในชุดทดลองนะครับ อันนี้เราจะทำการจำลองผ่านซอฟต์แวร์นะครับ ผ่านสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ ในส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์ต่างๆ ให้เราใส่เยอะแยะมากมายตามทฤษฎีของโซลาร์เซลล์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกำลังแสงที่ป้อนเข้ามานะครับ หน่วยวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ อุณหภูมิที่ตกเข้าแผงเซลล์นะครับ รวมถึงค่า RS ก็คือ Series Resistance นะครับ ความต้านทานอนุกรม มีค่า RP นะครับ Parallel Resistance ก็คือความต้านทานขนานนะครับ ที่ต่อร่วมอยู่ในวงจรของโซลาร์เซลล์นั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราปรับพารามิเตอร์ตัวนี้ เราก็จะสามารถที่จะ simulate กราฟ IV curve นะครับที่เป็นเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ออกมาได้นะครับ ตามพารามิเตอร์ที่เราปรับตรงนี้ เส้นสีแดงตรงนี้เขาเรียกว่ากราฟ power ครับก็คือเป็นกราฟกำลังไฟฟ้า กราฟกำลังไฟฟ้าเนี่ยปกติจะได้จากผลคูณค่ากระแสแล้วก็แรงดันที่ได้นะครับ จากค่าตัวนี้ที่เราปรับความต้านทานเป็นค่าต่างๆกันนะครับ เอาค่า I แล้วก็ V เนี่ยมาคูณกันในทุกๆ จุดความต้านทาน เราก็จะได้เป็นกราฟเส้น สีแดงออกมาลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่เห็นก็คือ peak เนี่ยมันจะขึ้นจุดสูงสุดนะครับ ที่หัวโค้งตรงนี้พอดีนะครับ มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ตอนนี้โซลาร์เซลล์ของเรานะครับ มีกำลังไฟฟ้าสูงสุดเท่าไหร่นะครับนั่นคือจุด maximum power point นั่นเอง ส่วนนี้ก็คือจะเป็นตามทฤษฎีโซลาร์เซลล์ที่เราเคยเรียนมานะครับ คราวนี้โหมดที่3เนี่ยนะครับ เป็นโหมดที่นิยมใช้นะครับในชุดทดลองชุดนี้นะครับ ก็คือถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์ เป็นลักษณะใด ๆ ก็ตามนะครับ ตอนในชุดทดลองนะครับ แล้วเราก็ทำการทดลองป้อน ค่าแสงนะครับลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ความสว่างที่เราปรับเนี่ยมันจะสอดคล้องนะครับ กับแสงของหลอดไฟที่ส่องสว่างขึ้น ก็คือเราสามารถที่จะ ปรับค่าตรงนี้ แล้วบังคับให้หลอดไฟติดสว่างตามที่เราต้องการได้ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ในจุดตรงนี้ก็คือเป็นค่าอุณหภูมินะครับ ที่หน่วยองศาเซลเซียสตรงนี้ก่อนที่เราจะทำการวัดให้เราใส่ ค่าตัวนี้นะครับ ให้สอดคล้องกับอุณหภูมิจริงบนแผงด้วยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิจริงบนแผงอ่านได้ 29.1 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น ค่า W แล้วก็วงเล็บ T ตรงนี้เราก็ต้องใส่ให้สอดคล้องกันก็คือ ประมาณ 29 องศาเซลเซียส หลังจากนั้น วิธีการต่อมาก็คือเราก็ปรับความเข้มแสงตัวนี้นะครับ เป็นค่าที่เราต้องการแล้ว ถ้าเราต่อแผง โซลาร์เซลล์ถูกตามวงจรไฟฟ้ากราฟ IV curve ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับ อย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือโหมดที่ 3 เป็นโหมดที่ นิยมใช้มากที่สุดนะครับ ในการทดลองชุดนี้นะครับ ส่วนโหมดที่4เนี่ยเป็นลักษณะการเรียนรู้แล้วก็การต่อนะครับ เป็นลักษณะสอนการใช้เครื่อง ชุดทดสอบนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ โอเคนะครับมันก็อันนี้เป็นการรวบรวมให้เห็นนะครับ ถึงภาพรวมนะครับของชุดทดสอบตัวนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ อาจารย์จะ มาสอนนะครับ เรื่องวิธีการต่อวิธีการวัดจริงของ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ โดยใช้ชุดทดสอบชุดนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ